โอ้ยขอบคุณมากทุกคนเลยทีมงาน
อันนี้จะเป็นเสื้อผูกวันนี้กิจ
ที่ค้างอาจารย์ไว้
ก็
โชว์ไหมลุง
ของป้าครับ
โอ้ยผลิตภัณฑ์ของลุงของป้าด้วยเดี๋ยวได้หยิบโชว์ให้เขาหน่อย
เออ
ใจดีเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
sea buckthorn
เอ้ย
sea buckthorn คืออหย่าง
น้ำผลไม้
อาหารเสริมครับสุขภาพ
น้ำผลไม้
ใช่ครับ
โอ้แซ่บบอกกินแล้ว
กินแล้ว
ซีแข็งแรงเหรอแล้วนี่อหย่าง
สบู่ honey soap ครับ
ค่ะ
สบู่ honey
soap
ตายแล้ว honey soap
แต่ช่วงชีวิต
ใช้เสร็จแล้วผิวพรรณหน้าตาจะดีแบบป้าแตนนะคะ
ใช่
เรื่อยๆครับอาจารย์
อันนี้อีหยัง
อันนี้ TP
กาแฟ
กาแฟ
กาแฟครับ
ที
กินแล้วเป็นยังไง
สุขภาพ
กินแล้วสุขภาพ
กินแล้วนอนหลับ
กาแฟผู้ชาย
กินแล้วนอนหลับ
กินแล้วแข็งแรง
นอนหลับ
สุขภาพธรรมดา
อ๋อค่ะกาแฟ
อันนี้โกโก้ครับ
นะคะ
โกโก้
ทีพีโกโก้ทีพีกาแฟค่ะมีสองอย่างนะคะ
โกโก้กินแล้ว
ขอบคุณมากค่ะค่ะเดี๋ยวแจกทุกๆคนแบ่งกันที่ช่อง8นะคะขอให้สินค้าทั้งหมดตรงนี้ขายดีขายดีนะคะ
ขอบคุณครับ
อุดหนุนนะคะอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งหมด3,000ครับ
ฮะ
ทั้งหมด3,000ครับ
3,000คนเชียงใหม่เหรอเนี่ยเชียงใหม่เชียงรายขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ เดี๋ยวกล้องหันมาทางนี้หมด นี่ไอ้สารวัตร
ย่ำยีความจริง
เปลี่ยน
ใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี
พี่สมให้คำขวัญ
ไม่เอาไป
หรือเปล่า
ถึงทุกลมหายใจ
ไม่มีอะไรเลย สบายไหมเนี่ย
สูงขึ้นไหมเนี่ย
บอกเลย
ไม่ได้ชอบดีครับ
โอเค
บอกว่า